ค่ะในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่งนะคะในส่วนของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นพัฒนาลูกๆนักเรียนและก็พัฒนาครูผู้สอนเนี่ยทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับว่ากระบวนการ Active Learning เนี่ยมีส่วนสำคัญในการที่จะพัฒนาลูกๆนักเรียนโดยการผ่านหลักสูตรหลักสูตรที่ใช้เป็นหลักสูตรบูรณาการในกิจกรรมการเรียนรู้ทุกขั้นตอนนะคะ และก็ที่สำคัญก็คือบูรณาการกับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของท้องถิ่นแต่ละบริบทของโรงเรียนที่มีความแตกต่างกันซึ่งหลักสูตรบูรณาการเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นจากการที่ทางโรงเรียนเนี่ยต้องค้นหาตัวเองให้เจอก่อนว่าเขามีจุดเด่นอะไรและก็ลูกๆนักเรียนเนี่ยมีจุดเด่นอะไรเพื่อที่จะต่อยอด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเราเนี่ยร่วมร่วมกับโรงเรียนสังกัดก็คือหนึ่งร้อยสิบหกโรงเรียนได้มีการจัดทำหลักสูตรบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นร่วมกันเพื่อที่จะส่งผ่านกระบวนการเหล่านี้ให้เกิดขึ้นเป็นคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของลูกๆนักเรียนสอดคล้องกับนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในเรื่องของเรียนดีมีความสุขนะคะและก็ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายทำอย่างไรให้ลูกๆนักเรียนได้เรียน แล้วก็มีความสุขแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีความรู้และก็ติดตัวนะคะ การพัฒนาที่สำคัญคือเอ่อเราเมืองสระบุรีเนี่ยมีอัตลักษณ์ที่ที่โดดเด่นหลายหลายมิติ อยากเห็นคนสระบุรีหน้าตาอีกสิบปีข้างหน้าหน้าตาเป็นอย่างไรเราต้องช่วยกันพัฒนาตั้งแต่วันนี้นะคะเพื่อสร้างพลเมืองที่ดีของสระบุรีและสร้างพลเมืองที่ดีของประเทศชาติดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของคุณครูทุกคนท่านผู้บริหารสถานศึกษาทุกคนรวมถึงสำนักงานเขตที่มีความบูรณาการความร่วมมือที่ส่งต่อไปยังลูกๆนักเรียนให้เขาได้เรียนดีมีความสุขให้เต็มที่ ในส่วนของ จี แพท ไฟว์ Step ตรงนี้เรา สำนักงานเขตร่วมกับโรงเรียนและก็ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยได้ ร่วมกันพัฒนาแล้วก็พัฒนาคุณครูพัฒนาลูกๆนี้อย่างอย่างต่อเนื่องนะคะคาดคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพัฒนานี้จะเป็นจุด กำเนิดจะเป็นจุดเชื่อมโยงและจะเป็นบรรลุผลสำเร็จที่ตัวลูกๆนักเรียนให้เขาเป็นคนดีคนเก่งและก็เรียนรู้อย่างมีความสุขให้มากที่สุดนะคะผ่านกระบวนการ Active Learning และก็ผ่านกระบวนการที่เป็น อัตลักษณ์ของท้องถิ่นของชาวสระบุรีค่ะ
ค่ะ สพปสระบุรีเขตหนึ่งนี้อ่าขับเคลื่อน Active Learning นี้ทุกโรงเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะคะ
ในส่วนของการขับเคลื่อน Active Learning ใน หนึ่งร้อยสิบหก โรงเรียนของพวกเราเนี่ยก็ยอมรับว่าเรามีโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กแต่เราไม่ได้ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราร่วมกันขับเคลื่อนทั้ง หนึ่งร้อยสิบหก โรงเรียน จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันตามบริบทของโรงเรียน ตามบริบทของท้องถิ่นนั้นๆนะคะว่าจะมีจุดเด่นอย่างไร ก็ขับเคลื่อนกันครบ หนึ่งร้อยสิบหก โรงเรียน รวมถึงนโยบายอื่นๆที่ที่เราขับเคลื่อนตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านเลขาธิการกพฐนะคะ แล้วก็ลงสู่สำนักงานเขต ร่วมกันกับท่านผู้บริหารและคุณครู ก็เชื่อมั่นว่ากระบวนการของ Active Learning นี้เป็นกระบวนการที่สามารถพัฒนาลูกๆนักเรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ
ผล โอเน็ต ผล เอ็น ที นี่จะขึ้นหรือเปล่าคะ ถ้าหากว่าเด็กได้เรียนรู้ของ Active Learning
การเรียนรู้ผ่านผ่านการลงมือทำเนี่ยเชื่อว่าปีที่ผ่านมาเราก็มีพัฒนาการนะคะ ผลโอเน็ตของพวกเรามีพัฒนาการทุกกลุ่มสาระ
ค่ะ
และก็ในส่วนที่นักเรียนมีร้อยคะแนนเต็มเหมือนอนุบาลศาลาแดงแห่งนี้ ก็มีลูกๆนักเรียนที่ได้ร้อยคะแนนเต็ม โรงเรียนอนุบาลสระบุรี อนุบาลเสาไห้ โรงเรียนวัดพระพุทธบาทนะคะ และอีกหลายๆโรงเรียนที่ได้ร้อยคะแนนเต็ม แต่ส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเติมเต็มก็คือเด็กกลุ่มด้อยโอกาส หรือเด็กที่มีบกพร่องทางการเรียนรู้ เราก็ไม่ละเลยกลุ่มนั้น ก็บางโรงเรียนเขาก็ใช้ในส่วนของกระบวนการ Active Learning ที่ไป ตามความถนัดของลูกๆนักเรียน ไม่เพียงแค่ส่งเสริมลูกๆที่เก่งเท่านั้น แต่เรายังไม่ลืมลูกๆนักเรียนที่เขาอาจจะขาดนะคะ ขาดในที่นี้ก็คือขาด ขาดในเรื่องขององค์ความรู้ที่เขาไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้เหมือนคนอื่น แต่ก็ถือว่ากระบวนการ Active Learning เป็นเป็นคำตอบที่ใช่ และก็สามารถพัฒนาลูกๆนักเรียนพัฒนาคุณครูได้อย่างแท้จริงค่ะ